ก็โอเคนะครับมาเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวคาตานะแมนนะครับตัวละครใหม่ที่มาพร้อมกับอัปเดตนี้นะครับ เป็นตัว 6 ดาวนะครับ มาจากตู้ Z นะครับ จากเรื่อง Chainsaw Man นะครับโอเคเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์กันก่อน ยังไม่ได้เปิดโอเค เอามองไม่ทันนะแค่มาโอเคมา ตัวนี้นะครับวางขั้นต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 5,107 damage ตี6วิระยะ50นะครับ เราไปดูเอฟเฟกต์กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดินช้าจังเลย มันจะเป็นการฟันขึ้นดาบไปนะครับ ฟันขึ้นคาตานะไป ก็ถือว่าเท่อยู่นะครับ โอเคมาเลยอัพไปจนกว่าจะเป็นท่าโอเคเป็นท่าละ ใช้ท่าว่าคาตานะ spin นะครับ เพิ่มระยะเป็น60นะครับแล้วก็ damage เพิ่มมาเป็น 47,100 นะครับ ก็จะตีเป็น Circle AOE ประมาณนี้ก็ถือว่า Circle AOE ก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ ไม่ได้เล็กมากนะ แบบโอเคมา เดี๋ยวมาดูแอนิเมชันมันดีกว่า ว่าจะหล่อเท่ขนาดไหน วันนี้ผมเอา buff มาแล้วนะเนี่ยไม่ได้ลืมนะ ดูกัน เป็นการกระโดดมาฟันนะ ก็ถือว่า ดูดีอยู่มั้ง แล้วก็ตัวนี้นั้นติดสถานะเลือดไหลเลยนะตั้งแต่วางขั้นแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาอัพจนกว่ามันจะเปลี่ยนท่าได้มา โอเค ขั้นที่ 4เป็นท่าแล้วนะเป็นคาตานะคัช แคชมั้ง ระยะ80 damage 167,000นะครับ แล้วก็ดีกว่า 20,000นะเชื่อนะครับ ก็เป็นการกระโดดไปฟันเหมือนเดิมแต่ว่า เอฟเฟกต์น่าจะเยอะขึ้นนะ แล้วก็เอาขั้นต่อไปเนี่ยเป็นไฮบริดหรือว่าตีแอร์นั่นเอง damage อยู่ที่เพิ่มมาประมาณ 254,000 อัพ 32,000ขั้นนี้เนี่ยจะเป็นขั้นเอาไว้เล่นต้นเกมหรือว่าขั้น late นะครับก็ เดี๋ยวอัพขั้นต่อไปเนี่ยจะเป็นขั้นที่แบบ ท้ายเกมละขั้นแบบไว้เล่น Infinity นะครับ ขั้นสุดท้ายเนี่ยจะเพิ่ม damage เป็น 1.36M ตี9วินาทีระยะ100นะ ก็ถือว่า มันก็เพิ่งจะเวล1นะก็ไม่ได้ตึง อะไรมากส่วน Cycle A ก็ประมาณนี้ คือตัวนี้เนี่ยมันน่าจะเหมาะสำหรับ ตัวไว้เล่น raid แบบพวก raid Holy อะไรเงี้ย เดี๋ยวมาวาง ขั้น late กับ ขั้น in กันนะครับ นี่คือขั้น late นะ ก็จะตีได้แล้วก็ damage อยู่ที่ 254,000ตี6วิระยะ 80 ส่วนขั้นท้ายเกมหรือว่าขั้น Infinity เนี่ย ก็ได้อยู่ที่ 1.36 ตี9วิระยะ 100ส่วนเงินในการอัพเนี่ย ของตัวไว้เล่น late เนี่ยอยู่ที่ 70,000 ส่วนตัวที่ไว้เล่น in เนี่ยประมาณ 1.7M นะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามา buff กันดีกว่าว่า damage สูงสุดมันเท่าไหร่ เร็ว โอเค แล้วก็ 210% ขั้นที่เอาไว้เล่น late เนี่ย damage อยู่ที่ 890,000 เอ้ย 889,000 ก็ตีไปกลมว่า 890,000 แหละ ส่วนตัวขั้น late game เนี่ย damage อยู่ที่ 4,790,000 ระยะ 120 เอ้ย ไอตัว late นี่ก็ระยะ 96 นะ ถือว่าเป็นตัวที่เอาไว้เล่น late ได้ดีนะ เป็นธาตุมืดด้วย เอาไว้เล่นคู่กับแอสตาได้ค่อนข้างตึงเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้เรามีเพียงเท่านี้นะครับ ก็โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ